เป็นสิทธิของฝ่ายค้านจะมาพูดในเรื่องของคุณสมบัติ หนึ่งคือผ่านการตรวจสอบของกฎหมาย สังคมจะรับได้หรือไม่รับได้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราในฐานะคนบุรีรัมย์ก็ต้องชี้แจงต้องชี้แจง ผมว่าไม่มีปัญหาหรอก ปัญหาคือมาแล้ว ทำให้ประเทศชาติเสียหายหรือเปล่า ทำอะไรให้สังคมได้หรือเปล่า เรื่องนอมินีนี่ผมโดนมานานแล้วแหละคำว่านอมินี ทุกคนมีนอมินีหมด อย่างน้อยก็นอมินีเมียตัวเอง อำนาจที่ตัวเองมีเนี่ยคุณบริหารได้ฉะนั้นพรรคการเมืองก็เราก็ต้องเป็นนอมินีพรรคการเมืองพรรคส่งมาฉะนั้นประเด็นว่าเป็นตัวแทนใคร ประโดง ทุกฝ่ายก็พูดไปแล้วทำตามกฎหมาย ทำตามกฎหมาย ต้องทำตามกฎหมายไม่มีใครอยู่เหนือก็รับผิดชอบเรื่องจะหายยังไงเพราะผู้มีหน้าที่รับผิดชอบรักษากฎหมายเขาก็เขาก็ทำของเขาไป นะครับ เขาก็ทำตามหน้าที่เขา นะครับไม่มีใครไปสั่งใครได้หรอก